สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขสูตรเด็ดๆชัวร์ๆหวยมาเลสูตรแม่นๆกันค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสี่สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งและหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเรานะคะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวด ไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยมาเลนะคะ ก็เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะแอดนะคะ ก็พยายามที่จะคิดสูตรใหม่ๆนะคะ ที่สูตรเข้านะคะ มาให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้ากันก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็นำคู่หน้าคูณคู่หลังนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบสี่คูณแปดสิบแปด จะได้เป็น แปด สอง เจ็ด สอง ค่ะ สี่สิบสามคูณยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น แปด หก ศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ สิบสองคูณหกสิบแปด นะคะ ก็จะได้เป็น แปด หนึ่ง หก หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เหมือนเดิมค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ หนึ่ง หก สอง ศูนย์ แปด และ เจ็ด ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น แปด บวก หนึ่ง เท่ากับ เก้า ศูนย์ บวก สอง เท่ากับ สอง แปด บวก เจ็ด เท่ากับ สิบห้า ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ และ หก บวก แปด เท่ากับ สิบสี่ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ เราก็จะได้เลขเด็ดนะคะ นั่นคือ แปด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ และ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ และเลขเด็ดรางวัลใหญ่ที่เข้านะคะ สองรางวัลนั่นคือ เก้า สอง ห้า สี่ และ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่ได้มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณมาเลเต็งเลขสูตรเด็ดๆในงวดที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเหมือนเดิมก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สิบหก คูณ สามสิบ จะได้เป็น สี่ แปด ศูนย์ ไม่มีหลักพันนะคะ ก็ใส่เลขศูนย์ค่ะ สี่สิบเอ็ด คูณ สี่สิบสี่ นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ ค่ะ เก้าสิบสอง คูณ ห้าสิบสี่ ก็จะได้เป็น สี่ เก้า หก แปด นะคะ เลขเดี่ยวที่เราได้นั่นคือ แปด สี่ เก้า หก ศูนย์ และ หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก หก เท่ากับ หก สี่ บวก ศูนย์ เท่ากับ สี่ เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดนะคะ และแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ และเลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หก แปด แปด เก้า สี่ หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก หก สี่ เจ็ด หก ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าตัวเลขแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะจะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย